ช่างมาจากต่างประเทศ ก็พอสักพักหนึ่งแกก็รู้สึกว่าเหนื่อย หมอก็เลย เรียกเข้ามาแล้วคุยว่าเนี่ยแก เหมือนหัวใจจะเต้นผิดจังหวะแต่จริงมันก็เป็นมานานแล้วแหละแต่วันนี้มันเป็น
น้องแม่น้องแม่นี่น้องแม่น้องกับน้าแม่
พอเสร็จแล้วทีนี้ หมอก็บอกบอกว่าโอกาสที่หัวใจจะหยุดเต้นนะเพราะว่าหัวใจเต้นผิด
ลูกยังนั่งอยู่คนเดียว ให้ดูอันนี้นะ ฝนตกนะทุกคน อ่าวันนี้ไลฟ์สด ไลฟ์สดที่งานแป๊บ อันนี้ของชำร่วย เรื่องของด้วยของว่าไงนี่กาแฟวันนี้มีกาแฟนะเมื่อวานเตรียมตัวไม่ทันก็ว่า วันนี้มีกาแฟ วันนี้ให้มาดูมีกระเพาะปลาด้วย วันนี้เลี้ยงกระเพาะปลาคืนคืนคืนที่สอง กระเพาะปลา มีกระเพาะปลานะคะวันนี้ จริงๆงานอย่างนี้ไม่ชอบหรอกนะกระเพาะปลา ดูไก่เน้นๆเลยค่ะทุกคน มาได้นะมาได้นะมีกระเพาะปลากระเพาะปลาอย่างเดียว ไก่ไก่เป็นชิ้นๆไก่ชิ้นเริ่มเลย กระเพาะปลากระเพาะปลาของแท้ หม้อเบอร์อะไรไม่รู้อ่ะ มาตรงนี้อดไม่อดไม่อด มีกาแฟ น้องชายคนนึงเป็นน้อง กำหนดฌาปนกิจ แม่มณีคงทน ขอบคุณแม่แม่ที่โอนค่ะ มาทำบุญนะคะ แม่แม่พอดีแม่แม่ไรอัน นะ วันที่ยี่สิบสองวันที่ยี่สิบสอง <coughs> ฌาปนกิจวันที่ยี่สิบสองวันนี้พัดลมวันนี้พัดลมเยอะมาก วันนี้พัดลมเยอะมาก แต่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะ ไอ้นี่น้องแม่น้อง น้องคนสุดท้องของแม่
นอนอยู่บ้าน
ไม่มีอะไรแค่นี้ให้ดูแค่นี้
ก็เอาดูเอาให้ดูก็นั่งดูนั่งดู พอตีสองก็ตื่นมาดูว่าแบบ
มาจากเบตง <laughs> น้าน้าสาวมาจากเบตง
อะไรอะไรอย่างนี้ก็ยังนั่นอยู่
ใช่
มาจากเบตงอ่ะเนี่ย น้ามาจากเบตง
แต่ก็ได้ แต่เครื่องบิน
มา
มารถกัน
มารถ
รถอ่าเอารถมาเอง
มาจากเบตง
ห้าชั่วโมง
ว่าจะมาหาแกก็ไม่ได้มา
ได้ไหมไม่ไม่ถึง ฮะ
ต้องนอนค้าง
ห้าชั่วโมงได้ไหมเกินเกินเกินเหรอ
ไปยะลาสิบห้าชั่วโมงถ้านั่งรถไฟ
อืมรถไฟยี่สิบ
นครแปดชั่วโมงหาดใหญ่สิบสองชั่วโมง
นะ รถไฟกี่ชั่วโมงวะจำไม่ได้แล้ว
อยู่ที่ความเร็วแล้วครับบางบางทีถ้าเกิดคนขับเร็ว
ร้อยกว่าร้อย
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราขับแปดสิบไม่ถึงร้อยเนี่ยมันก็ช้าครับมันก็
ร้อยยี่สิบ โอ้
สิบห้าชั่วโมง
ต้องสองวันอย่างนั้น
ใช่ส่วนใหญ่สองวันครับ
สิบห้าสิบแปดชั่วโมง
เอามาพักชุมพร
ใช่ใช่ส่วนใหญ่ก็ประมาณนั้นไม่ชุมพรก็ประจวบ
เมื่อก่อนนะหลวงพี่อยู่
เหนื่อยนะ
ถ้าฝนไม่ตกไม่เป็นไร
นครศรีธรรมราชนะศรีธรรมราช
พอฝนตกเครียดเกร็งหมดเส้นเส้นตึง
ติดกับตลาดน้ำ เดือนนึงกลับบ้านสองครั้งกลางเดือนกับสิ้นเดือนแต่ว่า
หมด
อืมแล้วมืด
บริษัทจ่ายแค่
แล้วลม
อยู่ๆก็มืด
ครั้งเดียว
แรงด้วยนะ
เลย
จ่ายค่าพาหนะแค่ครั้งเดียวค่ารถทัวร์ครั้งเดียวค่ารถทัวร์ก็แค่รถรถนอนปรับอากาศก็แค่ห้าร้อย มาห้าร้อยกลับห้าร้อย
จะมาเยี่ยมก็ไม่ได้มา
ไม่เป็นไร
นั่งเครื่องโอ้ยเครื่องละหลายบาทอยู่นะ
อะไรจ๊ะ
เครื่อง
นครในปี
เครื่องพันกว่า
สามสิบ
เดี๋ยวลูกโอนเบี้ยให้แม่ที่แม่เอาเบี้ยก็ใช้ซองให้อ่านหน่อยนะ
ห้า สามสิบสี่สามสิบ
เออฟ้องไอ้โยงเออเอาใส่ฟ้องใส่ฟ้องโยง
ไปอยู่หกปี แล้วก็อยู่แม่ปูที่เมษายอยู่ได้ห้า
ขอขอซองหน่อย
ฟ้องห้าหมด
ปี ต้องย้ายที่
มีซองเปล่า
มีมีมี
สังกัดของสยามคูโบต้า
เขียนใหญ่ถ่ายรูปให้มัน
ดูแลไปจนถึง นครและสาขาสงขลานี่เป็นของ
ปากกาเป็นโหล
ขโมย
บริษัทมิตรแท้
ขโมย
อืมมีเยอะดีนักขโมยเลย
มิตรแท้เขาอินเทเขาจัดการ
มีเป็นปุ๊บ
ไปถึงนู่น ยะลา
เมื่อเมื่อวานเขาไม่ให้ไอ้นั้นรวมกันให้แยก
ชุมพรก็ยังสุขภาพไม่แพ้
แต่ชุมพรยังอยู่
ไม่แพ้
อ่าของชุมพรนี่
เขียนว่าหยงเหรอหยงเบตงเหรอ
ที่แท้ก็แค่สุราษฎร์กับหาดใหญ่
เตือได้เขียนหมายเลขอะ
ชื่อจริงเหรอ
แต่เป็น leader แต่ของบริษัทคุมหมดควบคุมหมดเลยเมื่อก่อนโอ้ไปตรงไหนก็รถไปสบาย
นี่ก็เป็นพระคนพระนี้รูปนี้เป็นคนดูแล
อยู่สบายอยู่รถสบายกินเที่ยวกันกลางคืน
อะไรนางสาวยินดี
ขอบคุณทุกคนนะแม่อันนี้แม่แม่แม่มณี
ยินดีเขียนว่ายง นางสาวยินดีแล้วก็วงเล็บว่ายง มันเก๋
สายตายาวหรือยังไงเนี่ยดู
ไม่ เป็นไปในสายการตลาดเนี่ยห้าห้าปีต้องย้าย
ยงเหรอสะกดอย่างนี้เหรอ
เออยงเบตง
ตามวาระแต่ทางใต้มันดีอย่างตรงนี้แล้วใครไปได้ยกมือ
อนุโมทนาสาธุให้ให้น้ำให้พี่มด
ทำไมอ่ะเหตุผลนะครับ เจ้านายไม่ค่อยไปเยี่ยม ทำไมเจ้านายเยี่ยมวุ่นวาย
แล้วของยายน้อยเขียนว่าอะไร
เจ้านายก็ไปเยี่ยมตีกันไปแล้วตี
ก็เขียนว่า
อ่าน้อย
อาน้อย
ไอ้แม่ส่วงอะไรต่างๆก็ต้องเกรงใจ
อาน้อยนางตา อาน้อยยะลาก็ได้นางตาก็ได้เออนางตา
ไปก็ไม่นอนไม่พักผ่อนอยู่บ้าน
เนี่ยมามาจากเบตงเลยนะพวงหรีดอ่ะ
อยู่นี้ก็อยู่บ้าน อีกวันก็โน่นเลยโอหาดใหญ่เลยไปเลย
ไหนนะ ครอบครอบครัวโรงพยาบาลเบตง
นครไม่มีอะไรกัน เจ้านาย
เป็นเจ้าหน้าที่เหรอมด
โอ้
เจ้าหน้าที่เหรอ
ย
ครอบครัวโรงพยาบาลเบตงอ่ะไหม
ไม่เป็นไร
เหรอ
อาหน่อยห้าร้อยใช่ไหม
จ้ะเดี๋ยวโอนให้นะ
ของโยงห้าร้อย
น่าจะเป็น เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่เหรอ
น่าจะ
เจ้าหน้าที่โรงครอบ
เจ้าหน้าที่พยาบาล
อะไร
โทรศัพท์
มันมีของเทศบาลนครยะลานี่ของพิพาท
ที่พิพาทด้วย
โอเคค่อยไปกดเงินเอาเงินสดให้แม่
ในประทีป
แม่แม่ไม่มีเงินสดแล้วเหรอ
ทางนี้จบกัน
อะ
แม่ไม่มีเงินสดแล้วเหรอ
นะพรุ่งนี้
เออ
เลิกก็
เอาไปให้ชีวิตอะไร
ก็มาทางนี้ ที่ก็ใช้พิธีกรคนเดียวกัน
ยังไม่ได้เอาที่คุณยก
<laughs> ไม่เป็นไร
ก็มันไปเข้าบัญชีนะ ใจนั้นก็นะนวด
นี่หรอ
นวดนวดนะ
นี่หรอ
วันนี้มีกระเพาะปลาเลี้ยงนะคะ
แล้วคำถามไม่มีอะไรที่วัดเกิดขึ้นไปข้างนอกข้างล่างข้างบนอะไรก็ขึ้นมา
อ๋อไม่มีอะไร อ๋อไม่มีอะไร
วัดไม่ต้องมี มี ให้โยมไปแบ่งแรกไปวิ่ง เอาไว้เอาไว้ รถทัวร์
น้องแม่
ยาก
น้องแม่
ยาก
มันจะ